มีเลข2อยู่ตรงนี้แล้วก็มีช่องว่างใช่ไหมคะให้เราเติม2ช่อง แล้วก็มีเลข0อยู่ตรงนี้ ตรงนี้ก็ให้เราเติมลงไปในช่องว่างใช่ไหมคะตรงนี้เป็นเลข7ตรงนี้เป็นเลข7ทีนี้เวลาคูณ นักเรียนต้องคูณเหมือนเขาไม่ได้เติมเลขอะไรมาให้นะคะนักเรียน ต้องคูณให้ครบทุกตัว คูณเหมือนกับว่าเขาไม่ได้เติมอะไรมาให้อย่างเช่นข้อนี้ใช่ไหมคะอันดับแรกเราก็จะนำ อะไรคูณกันก่อนคะ เอาหลักหน่วยคูณหลักหน่วยใช่ไหมก็คือเอา2คูณ2คูณอะไรลูก2คูณ6ได้2 6 12ใส่2ทด1เราก็ต้องเติมตัวทดลงไปด้วยนะคะ ต้องเติมตัวทดลงไปด้วยจากนั้นนำ2คูณ8 2 8 16แล้วอย่าลืมตัวทดเป็น17แล้วก็เติม17ลงไป ไม่ใช่ว่าบางคนเห็นเขาเติมเลข2แล้วไม่คูณเลยไม่เอา2คูณ16เลยข้ามมาคูณ2ข้ามมา2มาคูณ8เลยใช่ไหมคะบางคนก็เลยผิดใช่ไหมตรงนี้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราต้องเริ่มคูณจากหลักหน่วยก่อนถึงแม้ว่าเขาจะเติมเลข2มาให้ก็ตามแต่เขาไม่เติมตัวทดมาให้เราใช่ไหมคะเราก็ต้องนำ2คูณ6ก่อนได้เท่าไหร่2 6 12ใส่2ทด1ใช่ไหมคะจากนั้นนำ2คูณ อะไร2คูณ8ได้16บวกกับตัวทดเป็น17จากนั้นแถวที่2เติมเลข0ก่อน1ตัวใช่ไหมคะ แถวที่2นำ9คูณ9เอา9คูณอะไรก่อนคะ9คูณอะไรลูก9คูณ6ได้9 1 9 9 2 9 3 7 9 4 9 6 54ใส่ ใส่4ทด5ใส่หลักหน่วยทดหลัก10นะคะทีนี้เราก็มาเช็คดูว่ามันถูกไหมเราก็คูณต่อค่ะเอา9คูณ8ได้เท่าไหร่9 8 9 8เท่าไหร่9 8 72บวกกับตัวทดเป็นเท่าไหร่บวกกับตัวทดอีก5 72บวก5เป็น 77แสดงว่าถูกไหมคะถูกแล้วก็มาบวกกันค่ะหลักหน่วยบวกหลักหน่วย2บวก0ได้2 7บวก4ได้ เท่าไหร่ ได้11ใส่1ทด1 7บวก1บวก7ได้8บวกกับตัวทดเป็น9แล้วก็ซับ7ลงมา แสดงว่าข้อนี้ตอบเท่าไหร่คะ ตอบ7,912ถูกไหมคะใครไม่ถูกให้แก้ก่อนนะคะเพราะว่าไปดูการบ้านมีคนที่ทำไม่ถูกก็มีนะคะเพราะว่าลืมเอา2คูณ6ก็2คูณ8ไปเลยใช่ไหมที่พากันผิด เดี๋ยวคุณครูให้แก้ตัวเดี๋ยวมีให้ทำนะคะ